สวัสดีครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เรา อยู่บนต้นทุเรียนดงดินแดงนะครับ ที่หนองบุญมากนะครับ วันนี้เรา จะบอกว่าเราจะปีนี้เราจะไม่ทำทุเรียนลูกยักษ์นะครับ ทำครับ แต่ทำประมาณสัก3ต้นนะครับ ลูกเราจะเอาลูกน้อยไว้เลยนะครับ ลูกน้อยนะโดยการเอาผลไว้เยอะที่สุดนะครับ ลูกน้อยช่างมันนะครับ ขอให้ คนที่มีกำลังซื้อได้กินนะครับ ถ้าลูกใหญ่มากมันหลายพันนะครับ มันแพงนะครับ ผมก็เลยจะทำลูกน้อยให้หลายๆคนได้กินได้ชิมได้กินกันนะ ปีนี้ก็น่าจะได้กินกันทั่ว ทั้งด่านเกวียนนะครับ แล้วก็ หนองตะลุมปุกนะครับ ด่านกอโจด แล้วก็หนองไม้ไผ่ซาบะข่า นะครับ จะได้ให้กิน ได้กันทุกคนเลยอะ ปีนี้จะทำทุเรียนลูกใหญ่ลูกน้อยลูกกลางเกรดพรีเมียม